สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจนะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมอีกหนึ่ง สวนดอกไม้สวยๆของอำเภอแม่ริมนะครับชื่อสวนว่า sixflower Garden นะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลแม่แรมนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ บริเวณสวนนี้ ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเยี่ยมชมจุดต่างๆของภายในสวนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมสวยๆของสวนนะครับ ก็จะพยายามเก็บภาพ ไปให้เยอะที่สุดนะครับหลายๆมุมนะครับเผื่อเพื่อนๆ ขึ้นมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ก็จะได้เลือกตัดสินใจได้ว่าจะมาเที่ยวตรงจุดไหนนะครับ ส่วนเส้นทางการเดินทางนั้นผมเห็นเขาคอมเมนต์ว่าหลงกันเยอะนะครับแต่ที่จริงทางง่ายมากเลย ถ้าใครจะมานะครับให้เพื่อนๆยึดเส้นในปั๊มปตท.แม่ริมนะครับ พอถึงปั๊มปตท.แม่ริมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเขาขึ้นมาทางม่อนแจ่มมาแล้วครับ พอเพื่อนๆวิ่งขึ้นมาประมาณ3 กิโลเมตรเพื่อนๆสังเกตดูปั๊ม PT มันจะ มีปั๊ม PT อยู่ขวามือนะครับ จากปั๊ม PT มาเสร็จปุ๊บประมาณ500 เมตรเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีสะพานนะครับ อย่าเลยสะพานนะครับพอถึงสะพานปุ๊บสังเกตดูดีๆมันจะมีซอยเลี้ยวซ้ายนะครับป้าย มันจะมีป้ายใหญ่ๆบอกเลยนะครับว่าสวนดอกไม้เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมานิดเดียวนะครับก็ถึงสวนแล้วนะครับไม่ต้องหลง แล้วก็วิ่งง่ายด้วยนะครับ ภายในสวนก็จะเป็น มันจะมีร้านตรงบริเวณชมวิวตรงจุดร้านกาแฟนั้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แต่ที่จริงแล้ว ผมว่าสวนนี้ถ้าเราเดินเข้าไปบริเวณโซนข้างในนี้จะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับ ทำให้หลายๆคนไม่กล้าเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะมีน้ำขังนะครับน่าจะรออีกประมาณสักวันสองวันนะครับ รอให้น้ำแห้งก็ น่าจะถ่ายรูปได้สวยงามนะครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวก็ทยอยมากันถือว่าวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ผมลงมาบริเวณกลางสวนนะครับ ก็จะแฉะนิดนึงนะครับแต่ว่า มันเป็นมุมที่สวยนะครับ หลายจุดนะครับดอกไม้ เลือกชมเลยนะครับถ้าใครมาสวนนี้ สวนนี้เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ เนี่ยที่จริงถ้าไม่มีน้ำขังนี้จะเป็นภาพที่สวยงามเลยนะครับเดินไปถ่ายรูปให้เพื่อนดูนะครับมันจะเป็นน้ำขังแบบนี้ แต่ถ้าประมาณสัก เข้าเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่มีฝนก็น่าจะสวยงามพอดีนะครับ เห็นนักท่องเที่ยว ถ่ายรูปกันแล้วมีความสุขแล้วก็มีแต่เสียงหัวเราะก็ทำให้รู้สึกว่า ช่วงโควิดนี้ผ่อนคลายไปเยอะเลยนะครับ แต่ละคนก็เลือกมุมที่ตัวเองชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพมุมสูงบริเวณบนร้านกาแฟให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบให้ เพื่อนๆได้รับชมไปก่อนนะครับ ถ้าใครจะมาถ่ายรูปจุดนี้ก็ต้องรอคิวหน่อยนะครับเพราะว่าคิวยาวเหลือเกินนะครับ เพราะเป็นมุมที่สวยนะครับมุมนี้ผมว่าถ่ายรูปสวยเลยนะครับ สวยเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆยืนถ่ายรูปตรงนี้นะครับมันจะเห็นวิว ดอกไม้เนี่ยครับดูมันจะเป็นยาวแบบนี้เลยนะครับ เป็นภาพออกมาที่สวยเลยนะครับ จุดนี้ผมข้ามมาอีกฝั่งของสวนนะครับ โอ้โหตอนนี้อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับเมื่อกี้ฝนตกตอนนี้แดดออกนะครับ สรุปแล้วจะถ่ายทำกันจบคลิปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะครับ ตอนเช้านี่หนาวนะครับ แต่พูดถึงถ้าใครชอบถ่ายรูปคู่กับดอกไม้นี่ผมว่ามาใครมาสวนนี้ถ่ายรูปเพลินเลยนะครับ ขึ้นมาอีกฝั่งทางนี้ก็จะเป็นดอกสีม่วงนะครับ สลับกันไปนะครับแต่ละดอกนะครับ ผมว่าสวนดอกไม้เขาค่อนข้างที่จะจัดสวนได้ดีนะครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับเห็นสวนอย่างชัดเจนนะครับ วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขาอย่างสวยงามเลยนะครับดูเขาจัดแต่ละสีแต่ละสีเป็นโซนนะครับ จุดตรงนี้ก็จะมีมุมที่ผมว่ามุมนี้ถ่ายรูปสวยนะครับตรงที่น้องผู้หญิงเขากำลังนั่งถ่ายรูปอยู่นะครับ พอเราถ่ายไปแล้วมันก็จะเห็น background ของดอกไม้อย่างชัดเจนสวยงามเลยนะครับหลากสีสลับกันไปนะครับ บริเวณมุมสูงที่ผมถ่ายทำนี้ก็ข้างล่างก็จะเป็นห้องน้ำนะครับส่วนตรงนี้ก็ด้านหน้าผมก็จะเป็น เครื่องดื่มนะครับกาแฟหรือว่าน้ำต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นโซน ที่เขานั่ง พักผ่อนแล้วก็นั่งดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มกันนะครับ โอ้มุมนี้สวยจริงครับ ครับผมขออนุญาตลากันไปด้วยภาพบรรยากาศสวนดอกไม้ Six Flower Garden นะครับผม ครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม